เก้าอี้สำนักงานดูดีมีสไตล์ ใช้งานได้ดี นั่งทำงานเพลินจนลืมเวลาเลิกงาน จะมีตัวไหนได้อีกนอกจากเก้าอี้รุ่น Xoxio ขนาดของเก้าอี้ความกว้าง หกสิบ เซนติเมตร ความยาว ห้าสิบเก้า เซนติเมตร ความสูง แปดสิบห้า เซนติเมตร ซึ่งเก้าอี้ถูกออกแบบมาให้สอดคล้องกับท่านั่ง ทำให้เราสามารถนั่งทำงานได้เป็นระยะเวลานานไม่ปวดเมื่อย ตัวเก้าอี้หุ้มด้วยผ้าตะข่ายนั่งสบาย ระบายอากาศได้ดี เบาะนั่งนุ่ม มีความยืดหยุ่นสูง เก้าอี้นั่งทำงานที่ดีจะต้องสามารถปรับระดับความสูงให้เหมาะกับสรีระของแต่ละคน ซึ่งเก้าอี้ทำงาน Xoxio สามารถปรับระดับความสูงได้ด้วยระบบแก๊สลิฟต์ ไม่ว่าจะสรีระแบบไหน เก้าอี้รุ่น Xoxio ก็ตอบโจทย์ Xoxio เก้าอี้สำนักงานดูดีมีสไตล์ นั่งทำงานเพลินจนลืมเวลาเลิกงาน